คน ดำนาไร่วันมื้อนี้มื้อนี้มีจักคน วันนี้มีหกคน หน้าไกลบ้าน ตั้งบนเขาเจ้าก็ตัดหญ้า อันนี้ก็ดำหน้า ให้ยืน ให้ยืนดูไรเด้อนี่ได้งานอันส่งไปทั่ว อาณาราชอาณาจักรได้นี่ <laughs> เออมัดใหญ่ใหญ่ ติดต่ออยู่ เฮ็ดมัดกามัดใหญ่ดีแม่นวะ มัดกามัดกาปูเป้ มัดกาปูเป้ต้องมัดใหญ่ๆเห็นมัดอยู่มื้อนั้น กระเทยบ่ กระเทยเฮ็ดกามัดใหญ่ติ
อุ้มก็สิบ่แกง อันช่วงนี้มันอยากน้อยอยู่นี่ดำหรือว่านี่
เต้ เต้ ว่าแต่คือเฮ็ดมัดใหญ่ดีแท้
บ่ใหญ่ปานใดมื้อนี้
อืม เป็นตาจ้างอยู่เด้ติ คุ้มค่าคักแล้ว
รักของจะล่างหัวแม่เป็นรักผู้นั้นผู้นี้ฮอดมือก็เรียก อาไปก็ย่ำบ่นี่เด้อ
ตั้งเสียงตัดหญ้าฟ้องกันเขาเจ้าตัดหญ้าไปให้งัว วิธีบ้านนาเฮาแต่ว่านาตัวนี้เขาเจ้าดำเอาทุกปีนั่นล่ะมันหว่านบ่ได้ นาไกลบ้านมันฝนตกมาฝนตกบ่ได้ก็มาบัดนั้นน้ำ น้ำมันท่วมเร็วมันต้องได้ดำเอา เขาเจ้าก็ดำจั่งซี้ทุกปีละ เป็นนาไกลบ้านเขาเจ้าสิหว่านบ่ได้เลย วิถีชีวิตบ้านนา นี่เขาเจ้ามาดำนาเลยวัน ฝนตกลิ้นแต่เช้าสายมากใครในฝนตกเช้าตกลิ้น ตอนนี้ ตอนนี้ฝนเช้าตกลิ้นนะคะฝนเช้าตกลิ้นแล้ว
แล้วมันนี้แล้วก็เดี๋ยวจะตาทายไปว่า รับกินรูปไปให้ แล้วจะไปส่งเอาเองดอก
คนเขาเจ้าดำหน้าหลายคน
บ่
อันนี้เป็นรายวัน ทั้งเสียงเคียงตัดหญ้า เขาเจ้าเฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้าเพราะว่าหน้าเขาเจ้ามันหน้าใกล้บ้าน สิหว่านสิหว่านที่หยังบ่ได้เลยหว่านก็น้ำมาท่วม คิดว่าแต่สิหว่านแต่แล้งแล้งก็มาคือเก่าฝนตกมาน้ำ น้ำนี่มาจากเทิงในหมู่บ้านสิไหลท่อนลงมานี่ ไหลจากหมู่บ้านแล้วก็ไหลมาจากห้วยก็ย่อขึ้นมาพี้ มันเป็นแหล่งรับน้ำเขาเจ้าสิบ่สามารถที่สิหว่านได้เลย เขาเจ้าได้ดำเอาดำจั่งซี้ทุกปีจ้ะ วิถีบ้านนาเราจ้า